เปิดฉากสร้างกรรมแค้นในละครเจ้าพ่อท็อป จรณโดนรุมยำเพราะคำสั่งร่างทรงเจ้าพ่อหนุ่มสันติสุขสะบักสะบอมตั้งแต่เริ่มเรื่องเลยทีเดียวสำหรับพระเอกท็อปจรณัสรัตน์ในละครเจ้าพ่อ อี พี หนึ่งทางสถานีโทรทัศน์ช่องแปดในเครือ อาร์ เอส Group ที่โดนรุมประชาทัณฑ์จนเลือดตกยางออกเพราะปมปัญหาในอดีตหลังเคยก่อเรื่องชุดใหญ่กับหนุ่มสันติสุขพรหมสิริจนถูกเนรเทศออกนอกหมู่บ้านเมื่อทั้งคู่ต้องกลับมาเจอกันอีกครั้งจึงเปิดศึกปะทะกันขึ้นงานนี้เบื้องหลังจะโหดรุนแรงตั้งแต่เริ่มขนาดไหนมาชมไปพร้อมกัน เป็นฉากที่ชาวบ้านกำลังกราบไหว้และบูชาเจ้าพ่อเทพหนุ่มสันติสุขด้วยความศรัทธากับพิธีบวงสรวงเจ้าพ่อซึ่งเป็นวันเดียวกับที่เพชรท็อป จรณเรียนจบพร้อมกลับอยู่กับแม่พิมเจี๊ยบปวีนาในหมู่บ้าน ทั้งคู่ต่างมีเรื่องบาดหมางกันในอดีตที่เพชรเคยทำลายศาลเจ้าพ่อหัวนาพลอยให้ชาวบ้านที่เลื่อมใสเกลียดตามไปด้วยเทพหวังแก้แค้นด้วยการปลุกระดมปั่นประสาทให้ชาวบ้านรุมประชาทัณฑ์ทำลายเพชรและพิมพ์อย่างสะใจเบื้องหลังฉากนี้ที่ทำเอาแต่ละคนถึงขั้นต้องพร้อมทำสมาธิเพราะเป็นการเปิดตัวของท็อปและหนุ่มที่บทค่อนข้างจะดราม่าเมื่อถูกพรรคพวกของหนุ่มไล่ตะเพิดให้ต้องออกไปใช้ชีวิตร่อนเร่พร้อมโผล่มาดักหน้าดักหลังประกาศกร้าวว่าให้วันนี้จะเป็นวันชำระแค้นระหว่างท็อปและหนุ่มงานนี้พวกชาวบ้านกลับหัวเราะสะใจก่อนจะฉุดกระชากทั้งท็อปและเจี๊ยบด้วยการทำร้ายอย่างสาหัสอยู่ฝ่ายเดียว ท็อปรีบพุ่งตัวเข้าปกป้องแม่อย่างไม่คิดชีวิตถือว่าเป็นฉากเรียกน้ำย่อยที่เปิดตัวได้ซึ้งน้ำตาไหลมากๆกับความรุนแรงและความโหดร้ายที่ท็อปต้องเผชิญ ทั้งโดนตบหน้าชกตีกระชากหัวและที่ร้ายที่สุดคือต้องทนแม่โดนทำร้ายต่อหน้าต่อตาเรียกว่าเป็นอีกซีนอารมณ์ที่น่าจะทำให้คนดูบีบหัวใจกันแบบสุดๆติดตามความทุ่มเทและตั้งใจของท็อปกับหนุ่มที่ฟาดฟันกันอย่างดุเดือดและมาดูที่มาต้นตอความแค้นในฉากนี้ได้ในละครเจ้าพ่อวันพฤหัสบดีที่วันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาทางช่อง แปด กดเลข สองเจ็ด สามารถรับชมย้อนหลังที่แรกที่เดียวที่ True ไอ ดี ผ่าน สาม ช่องทางแอปพลิเคชัน เว็บและกล่อง True ไอ ดี ที วี ดูฟรีทุกเครือข่าย